สวัสดีคุณครูอาจารย์และนักเรียนชาว STEM Lab ทุกท่านนะครับ ทางเรา สาม ดี ดี Digital Fabrication ผู้จัดจำหน่าย ทรี ดี Printer ทรี ดี Scanner และเครื่องเลเซอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแนะนำและสอนการใช้งานตัวเครื่องพิมพ์ สาม มิติรุ่น Flashforge Finder นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทุกเครื่องที่ทางโรงเรียนได้ไปจะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจของทางผมจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ฟังก์ชันจะเหมือนกันทุกประการนะครับ แค่คนละสีนะครับผม คราวนี้นะครับตัวเครื่องก็นอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมีสาย power นะครับ ก็ผมเสียบไว้อย่างนี้นะครับ เสียบไปเรียบร้อยนะครับ ต่อด้านหลัง ของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะมีม้วนเส้นฟิลาเมนต์นะครับ หรือคือเส้นพลาสติกที่ใช้ในการพิมพ์นะครับ blue tape นะครับ อันนี้เป็นเทปหนังไก่ที่เอาไว้ติดกับฐานพิมพ์นะครับ อันนี้ฐานพิมพ์นะครับ ดึงออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือการติด blue tape นะครับ จะติดลักษณะนี้นะครับ หรือจะติดเฉพาะส่วนงานที่พิมพ์ก็ได้นะครับ ใส่คืนครับ และอุปกรณ์ที่อาจารย์ต้องหาเพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นเกรียงนะครับ จะเป็นเกรียงแซะทั่วไปครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปได้เลยนะครับ จะใช้สำหรับการแซะงานนะครับ เวลาที่เราพิมพ์งานเสร็จนะครับ เราจะแซะในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือถ้าท่านอาจารย์ท่านไหนสะดวกที่จะแกะเทปทิ้งเลย ก็สามารถแกะเทปได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะมีขั้นตอน หนึ่งถึงสอง ขั้นตอนนะครับ ก็คือจะเป็นการนำเส้นพลาสติกตัวนี้ใส่เข้าไปที่เครื่องนะครับ แล้วก็ทำการปรับระดับของตัวเครื่องนะครับ ให้ได้ระดับกับหัวฉีดของเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ส่วนการเปิดปิดเครื่องนะครับ นั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ตัวเครื่องจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อสาย power นะครับ จะมีรูกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบครับ เปิดสวิตช์ครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องจะมีสวิตช์ที่สองคือตัวนี้นะครับ ถ้าไฟขึ้นแบบนี้แสดงว่าปกตินะครับ คราวนี้ก็รอหน้าจอขึ้นนะครับ แล้วก็รอเครื่องร้องเพลงสักครู่ครับ เท่านี้ตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะทำการใส่เส้นพลาสติกก่อนที่จะเริ่มพิมพ์นะครับ โดยอันแรกนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งทางคุณครูหรือนักเรียนสามารถปริ้นได้นะครับ ตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็คือจะแขวนตรงนี้นะครับ เห็นนะครับตรงนี้ อ่า โอเคครับ คราวนี้เส้นพลาสติกนะครับ สิบกิโลที่ผมให้ไปจะเป็นม้วนขนาดใหญ่นะครับ เราจะต้องแขวนไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการนำเส้นพลาสติกนะครับ ใส่เข้าไปที่หัวฉีดนะครับ หาปลายเส้นนะครับ อ่ะเจอแล้วครับตัวนี้แขนครับ ก่อนใส่นะครับ ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ หักทิ้งครับ จากนั้นครับดึงเส้นมานะครับ ใส่เข้าไปที่หัวฉีดนะครับ ตรงรูตรงนี้นะครับ ดัดให้ตรงก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ กดคลายล็อกนะครับ จะมีให้กดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงร่องนี้เลย กดครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ให้สุด ถ้าชนแล้วลองปล่อยครับ แล้วลองดึงดูครับ ถ้าฝืดๆตึงๆ แสดงว่าใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปที่เมนู Tool นะครับ Change Filament ครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการนำเส้นพลาสติกเข้าหรือออกนะครับ โหลดคือการใส่ Unload คือการเอาออกตามรูปเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการใส่นะครับ กดโหลดครับ แล้วก็รอนะครับ จนความร้อนถึงที่กำหนดนะครับ ตอนนี้ความร้อนถึงแล้วนะครับ ถ้าเราใส่เส้นพลาสติกถูกต้องนะครับ เส้นจะถูกดูดมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ และก็จะไหลจากหัวฉีดแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเส้นออกมาเรียบร้อยให้กดดันครับ เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการเลเวลนะครับ หรือเป็นการปรับระดับฐานให้ได้ระนาบทั้งสามจุดนะครับ คราวนี้ให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างของตัวเครื่องนะครับ จะมีที่หมุนทั้งหมดสามจุดนะครับ มีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีสาม ตรงนี้นะครับ การปรับระดับของเครื่องนี้นะครับ จะใช้เซ็นเซอร์ในการช่วยปรับระดับนะครับ โดยการจะบอกให้เราหมุนไปในทิศทางเครื่องกำหนดไว้นะครับ อันนี้ให้ไปที่ฟังก์ชัน Tool นะครับ แล้วก็ Level ครับ โอเคครับ ก็จะขึ้นหน้าจอดังนี้นะครับ เขาจะบอกว่าให้เราหมุนน็อตใต้ฐานที่ผมชี้ไว้เบื้องต้นนะครับ ทั้งหมด สาม จุดไปในทิศทางที่กำหนดนะครับ โดยเครื่องจะเป็นคนบอกเราเองนะครับ ว่าให้เราหมุนไปทางไหนนะครับ เริ่มจุดแรกนะครับ กดโอเค พอกดจุดแรกนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะวิ่งเข้าไปจิ้มนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ของเครื่องนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า แบบนี้ครับ distance too small หรือชิดเกินไปนะครับ ให้ทำการหมุนไปในทิศทางที่กำหนดตามนี้เลยนะครับ ก็คือหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนจนกว่าจะมีเสียงครับ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ Verify ครับ นี้เครื่องจะทำการจิ้มแบบ double check นะครับ ถ้าเกิดว่าระดับได้ครับ ก็จะถือว่าโอเคนะครับ อ่า อันนี้ยังขาดอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นว่าโอเคนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่โอเค แล้วไปที่จุดที่สองนะครับ ทำแบบนี้ครบทั้งสามจุดนะครับ Leveling complete นะครับ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการปรับระดับก็กด Finish เป็นอันเสร็จครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นพลาสติกใส่แล้วนะครับ เลเวลเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการเริ่มพิมพ์กันเลยนะครับ จะกดที่ Build ตัวนี้นะครับ อ่ะคราวนี้การพิมพ์นะครับ จะมีการพิมพ์ผ่านความจำเครื่องแล้วก็ ยู เอส บี Drive นะครับ คราวนี้การเสียบ ยู เอส บี Drive นะครับ จะเสียบที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบแล้วเปิดเลือกไฟล์ได้เลยนะครับ คราวนี้ผมจะขอใช้ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการจะพิมพ์นะครับ พอเข้าไปนะครับ มันก็จะมีบอกชื่อ รูปของตัวงานนะครับ แล้วก็ ระยะเวลาในการพิมพ์โดยประมาณนะครับ กด Build ครับ เท่านี้เครื่องก็จะเริ่มพิมพ์งานนะครับ โดยจะทำการกลับไปจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ตามนี้เลย ระหว่างนี้นะครับ เครื่องก็จะทำความร้อน หัวฉีดก็จะร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็จะเริ่มได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ข้อควรระวังของเครื่องนะครับ ก็คือที่ปลายหัวฉีดนะครับ ก็คือจุดที่เส้นพลาสติกออกมานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะมีความร้อนสูงมากนะครับ ฉะนั้นก็คือ ระหว่างที่เครื่องทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือแบบนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ ห้ามเอามือเข้าไประหว่างตรงนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะตอนนี้ครับความร้อนที่หัวฉีด เท่านี้เลยครับ ตอนนี้อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ทั้งหมดสองร้อยนะครับ คราวนี้เรื่องของอุณหภูมิ ถ้าเกิดว่าบางหน้าจอเราไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ เราไม่อยากไปเช็คนะครับ ให้สังเกตที่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสีส้มๆนี่แสดงว่ากำลังร้อนอยู่นะครับ อ่า สังเกตนะครับ พอเป็นสีแดงจะหนึ่งร้อยห้าสิบองศาขึ้นไปนะครับ ถ้าประหลอดตรงนี้เต็มแสดงว่าอุณหภูมิใกล้ถึงสองร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะต้อง ทำการบำรุงรักษาเครื่องนะครับ จะต้องทำในขณะที่หัวฉีดเย็นแล้วเท่านั้นนะครับ หรือประหลอดตรงนี้เป็นสีเหลือง หรือถ้าให้ดีควรเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ความร้อนถึงแล้วนะครับ เครื่องก็เริ่มพิมพ์แล้วนะครับ ตอนนี้ฉีดงานชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานเครื่องพิมพ์สามมิติรุ่น Flashforge Finder นะครับ จะเห็นว่าการใช้งานนั้นไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็รอให้งานที่เราสั่งพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วค่อยมาแกะงานอีกทีนึงนะครับ สำหรับการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปเป็นการใช้งานโปรแกรม Flashprint นะครับ ก็ขั้นแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นใช้งานนะครับ ให้สังเกตดูก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้ได้ตั้งค่าเป็นเครื่องที่เรามีหรือไม่นะครับ โดยดูที่ด้านซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเป็นชื่อ Creator สาม นะครับ แสดงว่าไม่ใช่นะครับ ให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก Machine Type แล้วเลือกเป็น Finder นะครับ เรียบร้อยครับคราวนี้ก็จะได้พื้นที่การพิมพ์ของตัวเครื่องนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการนำเข้าไฟล์นะครับ ตัวไฟล์ที่ใช้จะเป็นไฟล์นามสกุล ดอท เอส ที แอล เป็นหลักนะครับ กดตรงนี้ครับ โมเดลไฟล์ บวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการได้เลยนะครับ หรือจะเปิดโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็โยนไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรามาใช้เครื่องมือด้านขวามือตรงนี้กันนะครับ คลิกที่ตัวงานครับ อันแรกครับจะเป็นเมนูในการ move นะครับ หรือก็คือเป็นการโยกย้ายชิ้นงานนะครับ การพิมพ์งานไม่จำเป็นต้องพิมพ์ตรงกลางเสมอไปนะครับ เราสามารถพิมพ์ตรงไหนก็ได้นะครับ คราวนี้ข้อจำกัดการพิมพ์งานกับเครื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องของขนาดการพิมพ์นะครับ สังเกตดูที่เส้นบางๆตรงนี้นะครับ เส้นบางๆตรงนี้จะเป็นขอบเขตของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าขนาดของชิ้นงานหรือตำแหน่งของชิ้นงานนะครับ มันเกินพื้นที่พิมพ์ไปนะครับ ก็จะแสดงในลักษณะแบบนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี้หมายความว่าพื้นที่ที่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะไม่สามารถพิมพ์งานได้นะครับ หรือถ้าพิมพ์ออกมาก็จะไม่ครบนะครับ หรือก็คือจะมีแค่ข้างในนะครับ เราย้ายมาอย่างนี้นะครับ การมองชิ้นงานนะครับ เราสามารถเอาชิ้นงานเข้ามากี่ชิ้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นพื้นที่ว่างเนี่ยครับยังเหลือสามารถโยนงานเข้ามาได้อีกนะครับ คราวนี้ต่อมาครับ on platform นะครับ ก็คือเป็นการยกงานขึ้นมาจากพื้น หรือให้มันติดพื้นนะครับ คราวนี้สังเกตดูดีครับว่างานติดพื้นหรือเปล่า ให้สังเกตที่สีน้ำเงินครับ ถ้าเกิดว่าตัวงานอยู่ในลักษณะแบบนี้ไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แสดงว่างานมันลอยอยู่นะครับ หรือถ้าเป็นสีแดงแบบนี้แสดงว่าจมนะครับ กด on platform ครับ ก็เป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยนะครับ กด Center คือการจับงานให้อยู่ตรงกลางครับ อันต่อมาครับ Rotate คือการหมุนตัวงานนะครับ คราวนี้การหมุนหน้าจอที่ผมกำลังหมุนอยู่ตอนนี้นะครับ ผมคลิกขวาค้างแล้วก็ลากครับ แต่ฟังก์ชัน Rotation ตัวนี้คือการหมุนงานนะครับ เพื่อเป็นการจัดระเบียบตัวงาน ในกรณีที่เราวางงานหลายชิ้นหรือหามุมงานวางใหม่อย่างเงี้ยครับ อ่า หมุนอย่างนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ต่อมาครับ ฟังก์ชัน Surface to Platform คือเป็นการเลือก พื้นที่ที่เราต้องการให้สัมผัสพื้นในการพิมพ์นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้อยู่แล้วว่าด้านไหนควรเอาลงนะครับ ก็คือดับเบิลคลิกได้เลยครับ เกณฑ์การเลือกพื้นที่ในการเอาลงพื้นง่ายๆเลยครับ เลือกพื้นที่ที่แบนที่สุดครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาครับ Scale Scale คือปรับขนาดชิ้นงานครับ ตอนนี้คือขนาดงานของจริงนะครับ กว้างยาวจะประมาณนี้นะครับ x y z ตามนี้เลยนะครับ x y คือแกนไหนนะครับ ให้สังเกตที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ อ่ะขออภัยครับ จะเป็นด้านซ้ายนะครับ สังเกตที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีสีบอกแล้วก็ x y z นะครับ หรือจำง่ายๆ x คือซ้ายขวา y คือหน้าหลัง z คือสูงนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ตัวงานตัวนี้ความสูงรวมๆทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดห้า มิล หรือประมาณ หก เซนนะครับ ประมาณนี้ เราสามารถขยับขยายได้เต็มที่เลยครับ โดยที่ไม่เกินพื้นที่พิมพ์นะครับ อ่ะผมลองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะยังได้อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ คราวนี้ถ้าเกินพื้นที่พิมพ์ นะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ หรือย่อขยายได้ตามใจเลยนะครับ หรือถ้าเป็นงานประเภทที่เราต้องการกว้างยาวเท่าเดิม แต่ต้องการเปลี่ยนความสูงหรือเปลี่ยนแค่ด้านเดียวนะครับ ให้ติ๊กตัวนี้ออกครับ Uniform Scaling เสร็จปุ๊บครับ ผมฟิกขนาดไว้นะครับอ่ะผมต้องการให้แมวตัวนี้มีขนาดเป๊ะๆนะครับ หกสิบ อันนี้ก็ หกสิบ นะครับ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยสามสิบ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือปรับได้ตามใจเลยครับ หรือปรับตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนเราย้ายที่เราปรับขนาดจนเพี้ยน เราไม่รู้จะทำไงดี ก็ลบไฟล์ทิ้งแล้วใส่ใหม่ ก็ได้นะครับ หรือจะกดตรงนี้นะครับ edit กด undo หรือ Ctrl Z ก็ได้นะครับ ผมจะใช้เป็น Ctrl Z นะครับ คราวนี้ให้กดที่ว่างๆนะครับ คลิกทีหนึ่งแล้วก็ Ctrl Z ครับ จะย้อนกลับทุกกระบวนการครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ คัตครับ คือฟังก์ชันในการตัดแบ่งชิ้นงานนะครับ ก็คือ เราจะทำการแบ่งชิ้นงานเป็นสองชิ้น ในกรณีที่งานมันมีพื้นที่ใหญ่เกินเครื่องพิมพ์นะครับ หรือเราต้องการทำให้ผิวงานด้านล่างมันเรียบนะครับ โดยการตัดเล็มออกไปบางส่วนนะครับ คราวนี้การตัดชิ้นงานก็จะมีสามแนวนะครับ อันนี้แนวขวางแนวนี้นะครับ แล้วขวางแบบนี้ แล้วก็ ขวางแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้เกณฑ์ก็คือตรงกลางของตัวงานนะครับ ฉะนั้น position ตรงนี้ก็คือมันจะวัดจากตัวงาน ถ้าติดลบแสดงว่าไปทางซ้าย ถ้าเป็นบวกแสดงว่าไปทางขวานะครับ คราวนี้ถ้าต้องการตัดงานแบบเป๊ะๆนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ ตัดตามแนวตั้งนะครับ เพราะว่า position ตรงนี้ครับจะเป็นการวัดขึ้นมาจากพื้นนะครับ อ่าสังเกตดูนะครับ จะวัดขึ้นมาจากพื้นนะครับ ว่าสูงเท่าไหร่ start cut ครับ ก็จะแบ่งชิ้นงานแบบนี้ อ่าแล้วพอแบ่งเสร็จแล้ว ถ้าจะพิมพ์ สอง ชิ้น สมมุติว่า สอง ชิ้นนี้มันใหญ่เกินเครื่องพิมพ์ทำยังไงดีนะครับ โอเคครับ ก็คลิกชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปเลย คราวนี้ผมคลิกชิ้นที่สองนะครับ แล้วก็จัดพื้นที่ on platform center อะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จปุ๊บ ผมเซฟ สั่งพิมพ์นะครับ กดเซฟสไลด์สั่งพิมพ์ได้เลยครับผม อ่ะ คราวนี้ผม Ctrl Z กลับมา แล้วก็ลบอีกอันนึง แล้วก็สั่งอีกอันนึงจะเป็นการเซตไฟล์ที่สองนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆก็คือลบอีกไฟล์หนึ่งทิ้งนะครับ แล้วก็เซฟ เสร็จปุ๊บก็ ย้อนกลับมาแล้วเปลี่ยนไปเป็นลบอีกไฟล์หนึ่งแล้วก็เซฟนะครับ แค่นั้นเอง ฟังก์ชันต่อมาครับ duplicate duplicate คือการ copy นะครับ สามารถใช้คีย์ลัดที่ใช้กันปกติได้เลยครับ Ctrl C Ctrl V แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดตรงนี้เอาก็ได้นะครับ อ่ะผมต้องการ สอง กดเข้ามาก็จะเพิ่มมาอีก สอง ตัวครับ อันต่อมาครับ Auto Layout All คือเป็นการจัด Layout ของตัวงานนะครับ ในกรณีที่งานมีหลายชิ้นนะครับ ก็กดโอเค ก็จะจัดวางให้นะครับ แต่คราวนี้ครับลองสังเกตดูนะครับว่าการจัดวางด้วยโหมด Auto Layout All นะครับ จะทำการโยกย้ายชิ้นงานเท่านั้นจะไม่มีการหมุนนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าชิ้นงาน มันมีแง่งมีอะไรที่มันทำให้กินพื้นที่ไป อันนี้ต้องหมุนเองนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตลบงานที่เหลือทิ้งก่อนนะครับ ฟังก์ชันต่อมาครับ ฟังก์ชัน Support ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็คือเวลาพิมพ์งานจะมี Support มารองรับไว้นะครับ จะรองรับตรงไหนบ้าง ก็คือจะเป็นส่วนที่ลอยลอยๆทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ได้ขึ้นจากพื้นนะครับ อย่างเช่นแขนของแมวตรงนี้นะครับ วิธีสร้าง Support ไม่ยากเลยครับ ลองสังเกตตรง Support Type ด้านบนนะครับ จะมีรูปแบบของกิ่งไม้แล้วก็เส้นตรงนะครับ เลือกประเภทครับ แล้วก็กด Auto Support ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง คราวนี้ถ้าเกิดว่าชิ้นงานที่เราโยนเข้ามาเป็นชิ้นงานที่ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องมี Support ก็ได้ โปรแกรมก็จะไม่ทำการใส่ Support ให้แม้แต่จุดเดียวครับ ฉะนั้นง่ายๆเลยก็คือโปรแกรมจะสร้าง Support ให้ auto ตามจุดที่จำเป็นต้องมี Support เท่านั้นครับ อ่ะคราวนี้ผมลองเลือก Support อีกประเภทนะครับ จะเป็น Support แบบกิ่งไม้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียของแต่ละ support นะครับ support ของกิ่งไม้นะครับ ข้อดีคือจะทำให้ตัวงานนะครับ ไม่มีรอย support เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ จะสังเกตว่า support เนี่ยมันจะไปค้ำแค่จุดสองจุดเท่านั้นนะครับ จะค้ำไม่เยอะนะครับ มีจุดหนึ่งจุดสองจุดสามนี้นะครับ จะไม่ได้ค้ำเป็นแผงยาวทั้งหมดนะครับ เหมือน support เส้นตรง แต่ข้อเสียคือ support ประเภทนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ ฉะนั้นใช้มือเปล่าแกะไม่ได้นะครับ ต้องมีคีมตัดสายไฟ คีมตัดลวด หรือเครื่องมือที่มีในการใช้ตัดนะครับ ห้ามใช้กรรไกรนะครับ support ตัวนี้ค่อนข้างแข็งทำให้กรรไกรเสียได้นะครับ ต่อมา support แบบเส้นตรงนะครับ auto ครับ ข้อดีของ support ประเภทนี้ก็คือมันนิ่มครับ สามารถแกะได้อย่างง่ายดาย แกะได้ด้วยมือเปล่าครับ หรือใช้เครื่องมือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ข้อเสียของ support ประเภทนี้คือถ้าสังเกตดูนะครับ จะต่างจาก support กิ่งไม้ ตรงที่ว่าการวาง support ของเขานั้นนะครับ จะลากยาวทั้งหมดในพื้นที่ที่ต้องการ support นะครับ จะไม่ไปค้ำที่จุดใดจุดหนึ่งหรือจุดที่จำเป็นนะครับ จะใส่ทุกจุดที่ต้องการมี support นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบว่าชอบแกะแบบไหน หรือให้เหมาะกับงานแบบไหนนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยกด back ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ กด Start Slicing ด้านบนครับ จะเป็นการสั่งพิมพ์แล้วนะครับ โอเคครับ ก็เลือกหัวฉีดนะครับ อ่า อันนี้มีหัวฉีดเดียวนะครับ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร Material Type คือวัสดุนะครับ Flashforge Finder สามารถพิมพ์วัสดุตอนนี้รองรับ สอง วัสดุนะครับ ก็คือ พี แอล เอ ซึ่งเป็นวัสดุแข็งที่ทุกโรงเรียนตอนนี้มีนะครับ อีกชนิดหนึ่งคือ ที พี ยู เก้าสิบห้า เอ ก็คือจะเป็นเส้นยางกึ่งแข็งนะครับ ก็คือเวลาพิมพ์ออกมาแล้วจะเป็นยางนิ่มๆนะครับผม ก็คือตอนนี้จะรองรับ สอง วัสดุนะครับ การตั้งค่าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เลือกเป็น พี แอล เอ ครับ ต่อมาครับ Slice Profile นะครับ ก็จะมีให้เลือกครับตามความละเอียดเลยนะครับ คราวนี้ความละเอียดดูตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้ Layer Height นะครับ ตรงนี้เลย เลขยิ่งน้อยยิ่งละเอียดนะครับ แต่เวลาก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไฟมันจะน้อยลงนะครับ ตรงนี้ fast ก็จะหยาบหน่อยนะครับ Layer Height ตรงนี้คือความหนาของเส้นพลาสติกของแต่ละชั้นบนตัวงานนะครับ คราวนี้พอเลือกความละเอียดได้แล้วนะครับ กด slice ครับ เรียบร้อยครับ กด Slice Preview ครับ เพื่อเป็นการเช็คงานนะครับ พอกด Slice Preview แล้วนะครับ มีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ด้านขวามือนะครับ ขวามือด้านบนนะครับ จะบอกชื่อไฟล์ เวลาคร่าวๆในการพิมพ์งานนะครับ แล้วก็ปริมาณวัสดุที่ใช้นะครับ การคำนวณปริมาณวัสดุที่ใช้นะครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือใช้เป็นกรัมนะครับ โดยวัดจากไหน เอาม้วนพลาสติกไปชั่งนะครับ ชั่งเสร็จแล้วนะครับ ให้ลบด้วย สี่ร้อย กรัมนะครับ จะเหลือพลาสติกที่เหลืออยู่จริงๆนะครับผม ฟังก์ชันต่อมาของหน้านี้คืออะไร ก็คือเป็นการจำลองการพิมพ์งานครับ เราดูตรงนี้ได้เลยครับ กดจุดตรงนี้ กดค้างครับ ลากซ้ายขวาครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฉะนั้นการพิมพ์งานของเครื่องนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เวลาประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีนะครับ งานชิ้นนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ผมกด Start Slicing ครับ คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นไฟล์นะครับ ให้มันละเอียดขึ้น กดสไลด์ครับ จะสังเกตว่าการสไลด์โมเดลรอบนี้นานกว่าเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ปริมาณวัสดุไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ แต่เวลาจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่คราวนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าความถี่ของเส้นบนตัวงาน เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนชั้น layer ตรงนี้ก็เยอะขึ้นนะครับ เลื่อนดูได้เหมือนเดิมครับ คราวนี้อันสุดท้ายครับ แบบ fast แบบ fast คือเน้นหยาบ เน้นเร็วนะครับ ฉะนั้นจะเหมาะกับงานที่ไม่มีรูปทรงที่ซับซ้อนนะครับ อย่างเช่นกล่องสี่เหลี่ยม กล่องจิ๊กต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าเส้นค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้พิมพ์จาก ห้า ชั่วโมงจะเหลือเพียงแค่ สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ ปริมาณวัสดุไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ไม่ถึง สิบ กรัมนะครับ ต่างกันไม่เยอะ แต่เวลาหายไป สอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเทียบกับ standard นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้เลือกอยู่กับประเภทงานของนักเรียนของอาจารย์นะครับ ก็ถ้าให้แนะนำไม่รู้จะพิมพ์ค่าไหนพิมพ์ standard ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จปุ๊บกด save ครับ กด save นี้จะเป็นการ save ลงแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่ะผมลอง save ไปที่ดาวน์โหลดแล้วกันครับ กด save ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ save เรียบร้อย การใช้งาน Flashprint เพื่อพิมพ์งานกับเครื่องพิมพ์ Flashforge Finder ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม